รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของเราสองคนพ่อลูกในรายการ Special Thing แล้วนะคะ
วันนี้ทริปของเราจะไปเที่ยวไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักครับ
ใช่ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรตินะคะ แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งที่น่าสนใจในจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ เราจะไปดูซิว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแนนคุณตุ่มค่ะ
โอ้โหดีใจจังเลยครับที่ท่านผอ.ให้เกียรติ
<laughs>
อยากทราบว่าก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2539 นะคะ
อืม
ค่ะ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แล้วสำหรับวัตถุประสงค์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ล่ะคะ มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะ
ค่ะ เรามีวัตถุประสงค์ในเรื่องการเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ค่ะ
ก็คือเผยแพร่พระอาชีภาพด้านการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรา
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้และนวัตกรรมเกษตรที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ
นะคะ
อืม
พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ทั้งหมดในส่วนของพิพิธภัณฑ์ประมาณ 300 กว่าไร่ค่ะ
โอ้โฮเราจะได้ชมกันหมดไหมคะวันนี้
สวยกว้างมากจริงๆ ใช
300 กว่าไร่แน่
่ ใช่ใช่เอาอย่างนี้ดีกว่าพาผมไปดูได้ไหมครับ
ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะ ในจุดแรกนี้จะเป็นนิทรรศการหมุนเวียนนะคะที่เราเห็นนี่ก็จัดนิทรรศการดอกไม้กินได้
ครับ
จริงๆดอกไม้ก็มีประโยชน์ทานได้นะคะ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นนะคะ ก็จะมี
ดอกพิกุลดอกอัญชันดอกเบญจมาศดอกคำฝอย
หลาย ดอก ค่ะนี่ก็ ค่ะ
อันนี้เคยได้ยิน
เอามาทำเป็นชาเหรอคะ
ค่ะ อันนี้ก็ทำมาเป็นชาหาชาชง
อืม
ดอกมะลิก็ทานได้เหรอครับเนี่ย
เป็น ค่ะ ทานได้ค่ะ ก็จะมีสรรพคุณอยู่นะคะ
อ๋อ
ถ้าชาเบญจมาศเนี่ยแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้อ่อนเพลีย
ค่ะ
แล้วเราจะบอกวิธีการทำเสร็จใช่ไหมครับว่า
ค่ะค่ะ
นู่นมีเคล็ดลับในการชงชาให้
ทำยังไง โอ
ค่ะ
ด้วย
เคครับ
ค่ะ อย่างดอกสะเดา
ดอกสะเดา
นะเราทานกันก็มาทำเป็นอาหารอะไรบ้างก็จะ
ทานสดๆอ่า
มีเมนูให้นะคะ นอกจากนั้นก็ในบ้านเราก็จะมีความรู้ให้นะคะว่าดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้าง แล้วก็จะมาใช้ประโยชน์ได้ยังไง
ต่อไปจุดอื่น
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่อาคาร 5 อาคาร
ครับ
5 ก็จะเป็นจัดแสดงนิทรรศการในหลวง
แม
นี่ก็เป็นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะ
ครับอ๋อ
เพราะเราจะเห็นว่าพระมหากษัตริย์ไทยในทุกยุคทุกสมัยทรงให้ความสำคัญกับภาคการเกษตร ซึ่งในหลวงของเราได้ทรงฟื้นฟูขึ้นมานะคะ
เราก็ทำเป็นประเพณีทุกปี
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ในจุดเด่นในอาคารนี้สิ่งที่ได้รับความนิยมมากจากเด็กๆนะคะก็จะมีภาพยนตร์3มิตินะคะ เรื่องของพ่อในบ้านของเราเป็นรูปแอนิเมชัน
อ๋อ
เด็กๆจะสนใจมาก นะคะก็จะมีเรื่องของพระราชประวัติของในหลวง นี่ก็จะเป็นภาพที่ส่งงานในจังหวัดต่างๆของใช้เมื่อก่อนนี้มันมาจากเกษตรพื้นฐานของปัจจัย4ใช่ไหมคะ
แหมท่านผู้ชมครับถ้าเกิดท่านผู้ชมว่างๆนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะครับผมขอเชิญเลยครับเชิญที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติได้เลยเพราะว่าที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะทีเดียวมาที่นี่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ในการดูพิพิธภัณฑ์นี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะสามารถเข้ามาชมนิทรรศการซึ่งเป็นพระอัจฉริยภาพของในหลวงของเรานะคะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่พระราชประวัติหลักการทรงงานพระราชกรณียกิจศูนย์ศึกษาพอดูในอาคารแล้วเราอยากเห็นของจริงเราก็จะมีรถนำชมพาไปดูนอกอาคาร
นอกอาคารผม
นี่สำหรับคนที่อยู่ภาคชนบทเราก็มีต้นแบบ1ไร่พอเพียงนะคะก็คือการใช้ประโยชน์พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มาก
ค่ะ
ครับ
ที่สุดก็ทำตั้งแต่นาข้าวปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
ครับ
ทำเห็ดและอีกการหนึ่งกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญก็คือเราจะแสดงต้นแบบ1ไร่1แสนก็คือเป็นการประยุกต์ทฤษฎีใหม่ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เป็นการจัดการพื้นที่และบวกในเรื่องของการบริหารจัดการการตลาดด้วยอันนี้เป็นหลักสูตรที่เราจัดก็สามารถลงทะเบียนมาเรียนซึ่งถ้าเป็นหลักสูตรเข้มข้นนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
ครับ ครับ วันนี้ท่านผอ.มีอะไรพิเศษสำหรับท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะก็สำหรับผู้ที่ดูรายการอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ
เราจะมีกิจกรรมที่พิพิธภัณฑ์จัดขึ้นเป็นการเรียนรู้และเข้าชมพิพิธภัณฑ์ฟรีนะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับ5ครอบครัว
ครับผม
นะครอบครัวละ3ท่านนะคะที่จะมาที่นี่ในวันที่2กันยายนนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งเราจัดกิจกรรมตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็คือท่านที่มาก็คือจะได้มาเรียนรู้กับปราชญ์เกษตรของแผ่นดินนะคะลุงขวัญนะคะซึ่งเป็นชาวนาที่แปดริ้วนะคะก็จะมาเรียนรู้เรื่องเอ๊ะคนเมืองจะปลูกข้าวไว้กินได้ไหม
ครับผม
อื
ครับ
ได้อย่างไรนะ
ม ค่ะ
ครับ
คะแล้วก็ ลุงขวัญจะสอนวิธีทำชาใบข้าว
ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ไม่ได้รับบัตรฟรีจะเสียค่าใช้จ่ายยังไงครับในวันนั้น
ค่ะก็สมัครเข้ามาทางเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์นะคะก็ค่าใช้จ่ายคิดว่าคนละ100
ครับผม
บาท
อ๋อไม่แพงเลยนะครับแต่นี่เป็นน้ำใจจากท่านผอ.ครับถ้าเกิดท่านผู้
อ๋อ
ค่ะ
ชมสนใจนี้จะติดต่อยังไงครับที่นี่
ค่ะก็สามารถเข้าดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์นะคะ wisdomking.or.th
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผอ.
ขอบคุณท่านผอมากๆ
มากครับ
ค่ะ
เลย
ท่าน
ขอบคุณ
และในช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังอึดอัดในเรื่องของรูปร่างตัวเองนะคะในมีสาระดีๆเกี่ยวกับรูปร่างแล้วก็สุขภาพรออยู่ค่ะ